สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำเสนอผลการแข่งขันแบดมินตัน HYLO OPEN สองพันยี่สิบห้า รายการ World Tour ระดับซุปเปอร์ ห้าร้อย ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ รอบ quarter final หรือรอบ แปด คนสุดท้าย ซึ่งรอบนี้มีนักแบดมินตันไทยผ่านเข้ารอบนี้ได้หนึ่งรายการ ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง จับคู่กับเจน เชอนิชา สุดใจประภารัตน์ คู่มืออันดับ สิบสี่ ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ หก ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับจาฟา ฮินเดยาตุลลา จับคู่กับเฟลิซา อัลเบอร์ตา นาธาเนียน ปาซาลิบู คู่มืออันดับ สิบเอ็ด ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ สี่ ของรายการจากประเทศอินโดนีเซีย ผลการแข่งขัน คู่ของไตเติ้ล รุธนภักดิ์กับเจน เชอนิชา วันนี้ทำได้ดีมาก และเอาชนะคู่มือวางอันดับ สี่ จากอินโดนีเซียไป สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ สำหรับผลชายเดี่ยวที่น่าสนใจ โจนาธาน คริสตี้ มืออันดับ ห้า ของโลก และเป็นมือวางอันดับ สอง ของรายการจากอินโดนีเซีย ชนะ คีรัน จอร์จ มืออันดับ สามสิบแปด ของโลกจากอินเดีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ